สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่channel Araya Psk นะคะ ตอนนี้นะคะก็อยู่ในช่วงห้องสมุดสุดมหัศจรรย์นะ วันนี้นุ่นก็มีหนังสือเล่มหนึ่งนะคะที่ได้โพสต์ไปบ่อยมากๆนะคะในเพจ แล้วก็คิดว่าหลายๆคนก็น่าจะเห็นบ้าง ถ้าใครที่อยู่ในเพจนุ่นนะคะเพจ Araya Story เนี่ยน่าจะเห็นนะว่านุ่นแบบโพสต์เล่มนี้บ่อยมากนะคะ วันนี้นุ่นจะมาพูดถึงหนังสือที่เกี่ยวกับการขายนะคะ ชื่อว่าเปลี่ยนชีวิตได้ถ้าขายเป็น Selling Zero to Hero ของ Capt.Benz นะคะ <laughs> ไม่ใช่ของผู้กองเบนซ์นะ สำหรับใครนะคะที่ทำงานแบบอาจจะขายของออนไลน์หรืออาจจะเป็นนักขายทั่วไปก็ได้เนาะคือหนังสือเล่มนี้นะคะ คือเหมาะมากกับใครที่กำลังทำออนไลน์ แล้วก็คือบางทีเราอะทำคอนเทนต์ได้นะ แต่ว่าเราก็แบบไม่กล้าขายหรือว่าเราไม่รู้จะพูดยังไงอะไรอย่างเงี้ย เออ เราไม่มีไอเดียที่จะขายแล้วเราก็ไม่ได้ขาย แล้วเราคิดว่าถ้าเราทำคอนเทนต์ไปเรื่อยๆเนี่ย เราอาจจะขายได้นะ แต่ว่า เออ คือเรายังไม่ได้ขายเลย เราก็เลยไม่ได้ขายได้เลย เพราะว่าเราอาจจะอยู่ในธุรกิจหรือว่าเราจะทำธุรกิจไม่ได้เลยอ่ะ แล้วมันจะไม่มีทางรอดนะคะ คือถึงเราจะชอบทำออนไลน์ หรือเราจะชอบไลฟ์สไตล์ของการทำออนไลน์มากแค่ไหนอ่ะ แต่ถ้าเราขายไม่เป็นอ่ะ เราก็ไม่สามารถที่จะแบบสร้างเงินได้นู่นอ่ะแบบก็เรียนจากครูต่างๆมาเนาะ คิดว่าหนังสือเล่มเนี้ยคือเป็นสรุปการขายที่ดีมากนะคะ คือเขาอ่ะเอาประเด็นที่มันแบบสำคัญสำคัญหลายๆอย่างอ่ะ คือมาเขียนให้มันเข้าใจง่ายมากๆ เนี่ยอย่างสำนักพิมพ์เนี้ยพราวอ่ะ คือที่นุ่นเคยเห็นเนาะเขาจะเป็นสำนักพิมพ์แบบแบบเป็นทำ mind map อะไรพวกนี้ใช่ไหมเกี่ยวกับภาษาอังกฤษภาษานู่นนี่นั่น ซึ่งเขาจะใช้คำแบบไม่เยอะนะคะ แต่ว่าเขาจะเหมือนเน้นการใช้คำที่มันตรงจุดอะทำให้คนอะเข้าใจอ่านแล้วแบบอ่านเร็วๆเข้าใจง่ายไม่ต้องแบบอ่านเยอะแยะมากมายเนาะ ใครที่กลัวการขายเนี่ยมันต้องเล่มนี้ทุกคน มันต้องเริ่มเลยนะคะ มันต้องเริ่มเลย แล้วข้างหลังเนี่ยเขาก็เขียนไว้ดีนะคะ เขาบอกว่าการขายไม่ใช่การขอแต่เป็นการช่วยให้ชีวิตคนอื่นดีขึ้น เออ มัน มันมีปรับ mindset หลายๆ หลายๆอย่างนะคะ อันเนี้ยเล่มเนี้ยคือเขาจะมีทั้งการปรับ mindset แล้วก็มีการแบบขั้นตอนอะไรยังไงนะคะ ว่าเราควรขายยังไง ทุกคนซึ่งในสารบัญนะคะ เขาก็จะมีเขียนแบบว่า เออ การขายมันต้องมีอะไรบ้างนะคะ สิ่งที่คุณต้องมีนะคะ ถึงคุณจะขายได้เนาะ แล้วก็มีจะขายได้จะขายดีเนี่ยมันต้องยังไงมีอะไรนะคะ การขายที่แท้จริงคืออะไร แล้วก็สูตรของการขายเลยนะ สูตรเลยนะ คือถ้าคุณเอาไปแบบปรับใช้อ่ะ มันก็จะคิดออกนะคะ แล้วเขาก็ให้ตัวอย่างมาแล้วแบบ มันก็เข้าใจง่ายอ่ะ คือแบบเราจะคิดว่า เฮ้ย การขายมันต้องยาก เราต้องรู้คุณสมบัตินู่นนี่นั่นอะไรอย่างงี้ใช่ไหม แต่แบบจริงๆพอมาเปิดดูนี้ อ๋อ แบบมันเหมือนอยู่ที่ปลายจมูกเราเองอะ คือมันง่ายแค่นี้เลยเหรอ คือคนแค่ต้องการฟังสิ่งนี้เหรอ เขาถึงจะอยากซื้ออะไรเงี้ย คือพอเราอ่ะขายเองใช่ป่ะ เราจะมัวแต่แบบโฟกัสที่สินค้าของเราไงว่ามันดียังไง มันแบบเออรายละเอียดนู่นนี่นั่นอ่ะ แต่แบบเราไม่นึกถึงว่าคนซื้ออ่ะเขาเขาคิดยังไงและเขาต้องการอะไร เขาอยากแก้ปัญหาอะไรอย่างเงี้ย แต่เล่มเนี่ยคือมันจะทำให้เราอ่ะคิดออกว่า คือคนเขาต้องการอะไรเขามาซื้อของอ่ะเขาไม่ได้ต้องการซื้อของอ่ะทุกคน คือเขาต้องการซื้ออย่างอื่น สิ่งหนึ่งนะทุกคน ข้อหนึ่งที่ได้จากการอ่านหนังสือเล่มเนี่ยนั่นแหละก็คือการที่คนอ่ะเขาจะซื้อของอ่ะเขาไม่ได้อยากซื้อของค่ะ แล้วการขายที่แท้จริงอ่ะมันก็ไม่ใช่การขายคือมันเป็นแค่การแลกเปลี่ยนทางคุณค่า เออ มันแบบ มันไม่ได้มีอะไร มันปกติมาก เหมือนแบบเวลาที่เราไปดู TikTok คนอื่นขายของอย่างเงี้ย เราก็ไม่รู้สึกอะไรนี่ ไม่รู้สึกอาย ไม่รู้สึกเขินนี่ แล้วเราก็ไม่รู้สึกว่าเขาแบบทำสิ่งที่ผิดกฎหมายใช่ไหม แต่พอเราขายเองอ่ะ เรารู้สึกอาย เรารู้สึกเขิน แต่ว่ามันเป็นความรู้สึกของเราไปเองคนเดียวนะคะ ทีเนี้ยพอเราพูดถึงการแลกเปลี่ยนทางคุณค่าใช่ไหม เราก็ต้องมาคิดว่า เออ เราอ่ะมีคุณค่าอะไร สมมติว่าใครที่ยังไม่มีของขายอย่างเงี้ย ก็อาจจะแบบมาคิดว่า เออ เรามีคุณค่าอะไรบ้างใช่ไหม เราลองมาดูว่าคุณค่าในโลกเนี้ย จริงๆแบบมีเยอะมากนะคะ เท่าที่นุ่นคิดออกอ่ะก็มีอะไรบ้าง อย่างมีการ entertain ใช่ไหม อย่างดาราอย่างเงี้ย ก็แบบเป็น entertain หรือว่านักขายที่แบบว่าขำๆฮาๆอะไรเงี้ย แล้วคนชอบเข้าไปดูชอบเข้าไปซื้ออุดหนุนเขา อ่ะเขาขายอะไรคะ คนพวกเนี้ยคือเขาขายความตลกใช่ไหม ขายพลังงานที่สูง ขายเรื่องราว อ่ะ ทุกคนงงไหม คือแบบเหมือนเขาอะขายแบบแมสปิดหน้าอะไรอย่างเงี้ย แต่แบบสิ่งที่เขาขายจริงๆอะคืออะไร มันไม่ใช่แมสอะทุกคน มันคือความแบบความตลกเหรอ มันคือความแบบทำให้คนอะหายเหงา หรือเขาขายความรักหรือเปล่า เขาทำให้คนรู้สึกแบบพอดูเขาแล้วได้รู้สึกได้รับความรักอะไรแบบเนี้ย สิ่งที่เขาขายจริงๆอะอาจจะไม่ใช่ของสิ่งนั้นเลยก็ได้อะ เออ จริงๆคนอะสามารถไปซื้อแมสที่ไหนก็ได้ใช่ไหม แต่ทำไมคนต้องมาซื้อกับคนนี้ที่แบบไลฟ์สด อ่ะ ก็ ก็เพราะว่าเขาขายอะไรที่มันไม่ใช่แมสไง แต่ว่าแมสอะแค่เหมือนแบบ อ่ะ ให้เหมือนเป็นของอะไรเงี้ย แต่คนอะจ่ายตังค์ให้เขาอะออกมาเพื่อให้แบบความรักหรือให้ความฮาหรือให้รอยยิ้มหรือให้เสียงหัวเราะ นอกจากนั้นน่ะสิ่งที่มีคุณค่าอีกอย่างนึงนะคะ ก็คือการให้ความรู้ เหมือนเราขายทางลัดอะ เออ ทางลัดว่าสิ่งที่เราอะผ่านมาห้าปีอะ เราเจอกับแบบนี้นะ แต่ถ้าคุณอะมาเรียนกับเราอะ คุณก็อาจจะแบบแค่ปีเดียวอะ เราจะบอกหมดเลยว่า เออ อันเนี้ยไม่ ไม่ work ไม่ work ไม่ work อย่าไปทำ แล้วคุณก็ไปเลยไง คือคุณก็ไปพุ่งทะยานมากกว่า เร็วกว่าคนอื่นที่ต้องไปแบบงมหาหนทางของตัวเองใช่ไหม อย่างเช่นหนังสือเล่มเนี้ย ก็มันก็เป็นความรู้ไง คือรู้ว่าทำยังไงถึงจะขายได้ใช่ไหม แต่ว่าจริงๆอ่ะ เขากำลังขายอะไรรู้ไหม เขากำลังขายว่า เออเนี่ย ถ้าคุณซื้อหนังสือเล่มนี้มา อ่ะ ราคาสองร้อยห้าสิบเนี่ย คุณสามารถแบบไปสร้างเงินได้มากกว่านั้นแน่นอนอยู่แล้ว ถ้าคุณขายเป็นอ่ะ คุณจะขายอะไรก็ได้อ่ะ ถ้าคุณขายเป็น นั่นแหละก็คือขายความรู้ แล้วมันจะทำให้เราสร้างเงินได้ อ่ะ อันนี้คืออะไร ขายโอกาสที่จะสร้างเงินได้ เพราะถ้าเรามีความรู้มากขึ้น เรามีโอกาสที่จะ รวยขึ้น หรือแม่ค้าไลฟ์สด แม่ค้าไลฟ์สดเนี่ยขายอะไร ขายพลังงานที่แบบสูงมากๆ ขายความแบบตื่นเต้น ขายความ ลุ้นระทึกอะ <laughs> ขายความแบบเหมือนแบบ ลุ้นอะว่าแบบจะซื้อทันไหมจะ เอฟ ทันไหมอะไรอย่างเงี้ย ขายเวลาของเขาไง คือเขาต้องออกมาไลฟ์ใช่ไหม มันก็เป็นเวลาของเขา ขายอะไร skill การพูดที่เขาสั่งสมมา ไม่ใช่แค่วันเดียว อ่ะทุกคนเห็นไหมว่าสิ่งที่มีคุณค่าบางอย่างอ่ะมันดูแบบมันดูแล้วมันไม่ได้เห็นอ่ะคือเหมือนเราไม่ได้แค่มาขายของอ่ะแต่การขายจริงๆอ่ะมันมีอะไรที่มันลงลึกซึ้งมากกว่านั้น ดังนั้นเนี่ยการการที่เราขายเนี่ยมันมันจริงๆแล้วอ่ะมันแค่เป็นการแลกเปลี่ยนระหว่างคุณค่าของสิ่งหนึ่งกับอีกกับเงินเท่านั้นเองก็คือเราขายคุณค่าของเรา แล้วคนก็จะให้เงินเรา แล้วสิ่งที่ลึกไปมากกว่านั้นอีกลึกไปมากกว่านั้นอีกเนี่ยก็คือคนเราอ่ะขายสิ่งที่เราอ่ะเชื่อ อย่างเช่นอย่างนุ่นเนี่ยเชื่อว่าเออการที่เรามีอุปกรณ์ที่ดีอย่างไม้เซลฟี่หรือว่าขาตั้งกล้องอย่างเงี้ยมันสามารถทำให้เราแบบสื่อสารกับโลกภายนอกได้ สามารถทำให้เราแบบเปิดหน้าร้านออนไลน์ได้ สามารถทำให้เรา มีรายได้โดยที่เราไม่ต้องแบบไปเช่าแผงที่ไหนเลย อันเนี้ยก็แบบเป็นความเชื่อไง แล้วสิ่งที่เราขายอ่ะคือเราขายการลดต้นทุน ที่จะต้องไปเช่าแผงใช่ไหม เราขายความสะดวกสบาย ถ้าสมมติว่าเราไม่มี ขาตั้งอย่างเงี้ย เราก็ต้องแบบหา เอ้ย วางตรงไหนดีวะเนี่ย เออ กว่าจะหาเสร็จอะเราเหนื่อยและหน้ามันและถ่ายออกมาไม่สวยเลย แต่ว่าถ้าสมมติว่าเรามีขาตั้งอย่างเงี้ย เราก็แบบ อ่ะ วางได้ทุกที่ ทุกเวลา จะถ่าย ถือถ่ายหรือตั้งถ่ายอย่างเงี้ย ก็สามารถถ่ายได้ มันก็เป็นความสะดวกสบายอย่างหนึ่ง เพราะว่า อ่ะ อันเนี้ยคีย์ต่อไป คีย์ต่อไปนะคะ ก็คือ คือเวลาที่เราอ่ะขายของเนี่ย อันนี้นุ่นก็ไปฟังจากคุณสมองไหลมาด้วยเนาะ แล้วก็มาดูจากอันนี้ด้วย ซึ่งมันก็คือคล้ายกันมาก เหมือนกันเลยแหละ แทบจะเหมือนกันนะคะ แต่ว่ายกตัวอย่างคนละแบบ เขาบอกว่ามนุษย์เราอ่ะ มันจะมีอยู่สองทางนะคะ คือหลีกหนีสิ่งที่เราไม่ชอบนะคะ หรือสิ่งที่เราเกลียด หลีกหนีสิ่งเนี้ยเพื่อไปหาอีกสิ่งหนึ่ง แล้วสิ่งที่คนอ่ะชอบหลีกหนีนะคะ มันก็ต้องเป็นอะไร หลีกหนีความลำบากใช่ไหม ไปหาความสบาย หลีกหนีการถูกปฏิเสธใช่ไหม เพื่อที่เราจะได้รับโอกาสดีๆในชีวิต แล้วเขาก็ยกตัวอย่างมาอันนึงนะคะ มันดีมากทุกคน คือแบบคนที่ขายครีม คนที่ขายครีมเนี่ย จริงๆเขาไม่ได้ขายครีมนะ เออ เขาขายอะไรรู้ไหม เขาขายโอกาสที่จะแบบมีชีวิตที่ดีกว่าเดิม งงไหม แล้วครีมมันเกี่ยวอะไรกับโอกาสวะเนี่ย อะไรอย่างเงี้ย คือการที่เขาก็จะขายว่า เออ การที่หน้าเราเนี่ยมันขาวขึ้น มันแบบ มันสว่างใสขึ้นอย่างเงี้ย มันแบบเห็นแล้วมันน่าดูน่ามองอย่างเงี้ย มันทำให้คนอ่ะอยากเข้าหาไง แล้วมันทำให้เราอ่ะได้รับโอกาสในชีวิตมากขึ้น คือพอคนอ่ะเริ่มเข้าหาแล้วเนี่ย มันก็มีโอกาสที่จะแบบ ทำนู่นทำนี่ร่วมกันใช่ไหมถ้าเขาแบบเออถูกใจหรือเขาเห็นความดีอย่างอื่นในตัวเรา skill อย่างอื่นในตัวเราอย่างเงี้ยเขาอาจจะชวนเราไปร่วมงานก็ได้ไงแต่ถ้าเราแบบเออหน้าแบบ ไม่ค่อยโอเคอย่างเงี้ยคนก็แบบเฉยๆอ่ะก็แค่เฉยๆแล้วก็ไม่ได้เข้าหาไม่ได้อยากเข้าหาไม่ได้ดึงดูดขนาดนั้นดังนั้นเนี่ยทุกคนการที่เขาขายครีมเขาไม่ได้ขายไอ้ครีมนั้นอ่ะเขาขายโอกาสที่จะมีชีวิตที่ดีกว่าเดิมเหมือนแบบคอลลาเจนหรือว่าอะไรพวกเนี้ยจริงๆเขาขายอะไรขายว่าเออชีวิตคุณจะดีขึ้นกว่านี้ไหมถ้าคุณแบบสวยขึ้นน่ะอ่ะมันก็มีความเป็นไปได้มากขึ้นไงว่าคนอยากจะเข้าหาคุณจะดึงดูดคนดีๆหรือว่าคุณจะดึงดึงดูดคนเข้ามาในชีวิตมากขึ้นอย่างหนังสือเล่มนี้ใช่ไหมเขาก็ไม่ได้แบบขายหนังสือเล่มนี้อ่ะแต่เขาขายอะไรรู้ไหม เขาขายโอกาสไงขายโอกาสว่าถ้าคุณอ่านหนังสือเล่มเนี้ยคุณมีโอกาสที่คุณจะขายได้ไงคุณมีโอกาสที่จะอะไรคุณจะเปลี่ยนชีวิตอะพลิกชีวิตได้ถ้าคุณขายเป็นคุณจะมีเงินมากขึ้นนะมันหนีจากการไม่มีเงินอะให้มันมีเงินมากขึ้นหรืออีกอย่างหนึ่งก็คือคนน่ะจะหลีกหนีจากความยุ่งยากให้มันง่ายขึ้นสมมติว่าถ้าเรามีไม้เซลฟี่อย่างเงี้ยคือบางทีเราไม่รู้จะวางวางโทรศัพท์เราไว้ตรงไหนไงเวลาถ่ายคลิปอะคือเราก็เอาไม้เซลฟี่มาตั้งแล้วเราก็ถ่ายให้มันได้มุมสวยๆเลยมันก็ง่ายขึ้นใช่ไหมประหยัดประหยัดเวลาว่าเราจะเล็งแบบเออต้มยำกุ้งดีหรือว่าแบบ พะแนงหมูดีอันไหนอันไหนมุมมุมของจานจะช่วยให้การตั้งกล้องของเราดีขึ้น คีย์ที่สาม มันต้องเจาะลึกลงไปอีกแบบ ลึกลงไปแบบว่าเวลาที่เราขายอะถ้าเราอยากที่จะขายได้อะมันต้องเจาะลึกลงไปถึงความจำเป็นในชีวิตเลยอะเออสิ่งที่จำเป็นในชีวิตคืออะไรคือคนต้องการมีเงินใช่ไหมคนต้องการมีสุขภาพที่ดีเพราะว่าเพราะว่าอะไรเพราะว่าอย่างสมมุติว่าถ้าเราป่วยอะ เราป่วยอย่างเงี้ยเราก็ต้องอยากไปโรงพยาบาลใช่ไหมมันเป็นความจำเป็นอะจะไม่ไปก็ก็ไม่ได้ถ้าสมมติว่าป่วยหนักอะมันต้องไปไงคำว่าต้องอะทุกคนเข้าใจไหมเออแล้วไม่มีเงินอย่างเงี้ยมันก็ต้องมีเงินไหมแบบเป็นปัจจัยพื้นฐานสิ่งจำเป็นในชีวิตซึ่งสิ่งเนี้ยมันแบบมันไม่ใช่แค่ความต้องการอะมันไม่ใช่แบบว่า ไม่ใช่แค่ความต้องการว่าเออฉันอยากสวยขึ้นแบบคุณไม่จำเป็นต้องสวยขึ้นก็ได้แต่ว่าคุณต้องมีเงินอะไรเงี้ย <laughs> เออแต่ว่าเขาไม่ได้ขายว่าเออคุณอาจจะสวยขึ้นคือเขาอาจจะขายนิดหน่อยแล้วแต่ว่าสิ่งจำเป็นอะคือเออคุณต้องมีเงินไงแล้วการที่คุณใช้ครีมดีหรือว่าหน้าดีอะมันก็ทำให้คุณอะมีโอกาสที่จะสร้างเงินเพิ่มมากขึ้นได้คือเวลาที่เราอะนึกถึง นึกถึงของของเราอะของของเราเนี่ยมันไปช่วยให้ชีวิตเขาดีขึ้นยังไงแบบช่วยแก้ปัญหายังไงอะถ้ามันเจาะลึกได้ถึงว่ามันไปเชื่อมโยงกับความต้องการในชีวิตแบบว่าสิ่งที่จำเป็นในชีวิตอะปัจจัยพื้นฐานอะไรเงี้ย ก็จะทำให้คนรู้สึกว่าเออมันมันซื้อง่ายกว่า ถ้าจะพูดให้เคลียร์มากขึ้นใช่ไหมอย่างอย่างของสิ่งหนึ่งอย่างเงี้ยอ่ะของสิ่งหนึ่งอย่างเงี้ยมันมันจะมีอยู่สองอย่างคือเป็น functional value นะคะ คือคุณค่าที่แบบจับต้องได้ จับต้องได้ว่าเออสิ่งเนี้ยมันเอาไปวางแบบโทรศัพท์ได้หรือว่ากล้องได้นะ แต่ว่าคุณค่าที่จับต้องไม่ได้หรือว่า emotional value อ่ะ มันก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งนะคะ อย่างเช่น มันจะทำให้คุณรู้สึกว่าชีวิตคุณอ่ะมันสบายขึ้น หรือว่าการแบบทำคอนเทนต์มันสนุกมากขึ้น มันง่ายขึ้น เนี่ยมันขายความอะไร มันขายความรู้สึก มันไม่ใช่แค่เป็นที่ตั้งโทรศัพท์อะแต่ว่ามันจะทำให้ชีวิตคุณมันดีขึ้น มันง่ายขึ้น สะดวกขึ้น สบายขึ้น มีความสุขมากขึ้น ถ้าคุณแบบมีมีชีวิตแบบว่า พอคุณทำคอนเทนต์แล้วคุณสนุกคุณแฮปปี้อย่างเงี้ย คุณก็จะไม่เหนื่อยไง ไม่เหนื่อยแล้วก็เอาเวลาไปใช้กับลูกได้มากขึ้น แต่ว่าถ้าคุณแบบไม่มีขาตั้งดีๆสักตัวอย่างเงี้ย คุณต้องแบบมานั่งเล็งว่าคุณจะถ่ายมุมไหนดีว่า แล้วมันจะเครียดไง มันจะใช้พลังงานเยอะกว่า <laughs> คุณก็จะไม่มีเวลาไปอยู่กับลูก ทุกคนเห็นไหม มันไม่ดูไม่ค่อยเกี่ยวกันเท่าไหร่ แต่ว่าเวลาที่นักขายที่แบบเก่งๆอ่ะ เขาจะไม่ขายว่ามันมันใช้ทำอะไรแค่ไหน แต่มันเขาจะขายสิ่งที่มันลึก มันลึก มันเป็นแก่นไปมากกว่านั้น ว่าสินค้าตัวนี้มันจะช่วยให้ชีวิตเขาอะดีขึ้นได้ยังไง คือแค่นี้ก็เริ่มรู้สึกว่าเยอะแล้วนะคะ ยกตัวอย่างอีกอันนึงแล้วกันเนาะ อย่างเช่นน้ำหอมอย่างเงี้ย คือ functional value ของเขาก็คือฉีดแล้วหอมใช่ไหม ฉีดแล้วหอมก็หอมของเขาด้วยนะ หอมก็แตกต่างกัน แต่ว่า emotional value อะว่าการฉีดน้ำหอมอะมันทำให้มันคุณจะได้รับความรู้สึกอะไรจากการฉีดน้ำหอมหรอ แล้วมันจะมีคนที่มาขายแบบ คุณจะรู้สึกเหมือนแบบ ถ้าสมมติว่าคุณฉีดน้ำหอมนี้ปุ๊บ ผู้ชายเนี่ยเขาจะรู้สึกว่า เออ มันแบบ มันสดชื่น มันหอมหวาน แต่ว่าก็ไม่หวานเกินไป อ่ะ แล้วสิ่งที่เขาต้องการจะสื่อจริงๆอ่ะคืออะไรรู้ไหม คือคุณจะได้รับอะไร ความรู้สึกถูกรัก ถ้าคุณฉีดน้ำหอมนี้แล้วผู้ชายแบบ เออ รู้สึกว่าคุณหอมอ่ะ แล้วเขารู้สึกว่าชอบอยู่ใกล้คุณ อยากอยู่กับคุณตลอดเวลา เขาไม่ได้ขายน้ำหอมไง แต่เขาขายความรักที่คุณจะได้รับจากการฉีดน้ำหอม อ่ะทุกคนเข้าใจตรงจุดนี้นะคะ อ่ะทีนี้ก็เริ่มไปเครียดกันแล้วว่า เออ คุณต้องไปหาแล้วว่าสินค้าของคุณเนี่ย มันจะไปช่วยให้คนที่ใช้เนี่ยรู้สึกยังไง อันนี้ก็จะเป็นโจทย์ของแต่ละสินค้าเลยเนาะ ซึ่งมันจะดูแบบวกวนนะคะ แต่พอมาพูดแล้วปุ๊บอะมันจะดู make sense ค่ะ เวลาที่คุณเอามาออกมาพูดปุ๊บเนี่ย มันจะดูปกติมาก เพราะว่านักขายทั่วไปเขาพูดแบบนี้ เขาไม่มาบอกว่า เออ น้ำหอมตัวนี้นะคะ มีส่วนผสมของ เออ อันนู้นอันนี้อันนั้น กี่มิลลิลิตร เขาไม่ได้มาพูดแบบนั้น เพราะว่ายังไงพูดมาก็ไม่เข้าใจอยู่ดีงงนะคะ แต่เขาจะบอกว่าเนี่ยมันจะทำให้คุณอะแบบหอมกลิ่นแบบนี้ แล้วแบบผู้ชายมันจะดึงดูดผู้ชายแบบนี้ หรือว่ามันจะทำให้คุณรู้สึกว่าคุณแบบ ไป holiday อยู่ จากที่แบบไปทำงานมันจะทำให้คุณรู้สึกผ่อนคลายเหมือนไป holiday เห็นไหมมันเป็น emotional value มันทำให้เรารู้สึกอะไรบางอย่างนะคะ เนี่ยหรือการทำแบบใช้ไม้เซลฟี่อย่างเงี้ยมันทำให้แบบคุณรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมชีวิตมันง่ายขนาดเนี้ยมันดีจังที่แบบมีนวัตกรรมนี้ออกมาบนโลกนี้อ่าถ้าใครที่สนใจไม้เซลฟี่นะคะก็สามารถทักนุ่นมาได้เช่นกันเนาะเพราะว่าไม้เซลฟี่เนี่ยมันจะแบบช่วยทำให้การทำคอนเทนต์อะมันง่ายขึ้นมากๆนะคะสำหรับเล่มนี้นะคะทุกคนเปลี่ยนชีวิตได้ถ้าขายเป็นเนี่ย คือมันมีเนื้อหามากกว่านั้น อันนี้นุ่นเอามาแค่แบบบทเดียวนะคะกระจิตริดซึ่งแต่ละบทอะโอ้โหทุกคนคือเขาจัดเต็มมาก แล้วเวลาที่นุ่นอะคิดคอนเทนต์ไม่ออกหรืออะไรแบบเนี้ย เวลานุ่นเปิดมานะคะ บางทีอะมันก็คิดคอนเทนต์ออกแล้ว เพราะว่าเขามันจะรู้สึกว่ามันกระตุ้นมากๆนะคะ คือมันกระตุ้นการคิดไงว่าเออเราต้องพูดแบบนี้สิ ทั้งๆที่มันไม่ใช่สิ่งที่เราอยากพูดเลยนะคะ เออ คนขายเราก็จะอยากพูดอีกอย่างนึงใช่ไหม แต่ว่าคนซื้อเขาก็อยากฟังอีกอย่างนึง ดังนั้นเนี่ยเราต้องแบบไปเข้าใจอารมณ์คนซื้อให้มากขึ้น แล้วก็ขายคุณค่าของเราอ่ะให้กับผู้คนให้ได้นะ ถ้าไม่งั้นอ่ะ ถ้าเราขายไม่ได้ก็คือเราเจ๊งนะคะ ก็ <laughs> คือเราทำต่อไม่ได้ มันแบบ มัน มัน ถ้าเราขายไม่ได้ มันก็เหมือนเราไม่มีกำลังใจจะทำต่อ ถ้าใครที่แบบว่าเหมือนรีบอ่ะ เออ เราอาจจะยอมแพ้ไปก่อนไง แต่ว่าถึงแม้ว่าเราจะขายไม่ได้ แต่ว่าอย่างน้อยตอนแรกๆ ถ้าเราแบบฝึกขายไปก่อนใช่ไหม ถ้าเราดังแล้วหรืออะไรเงี้ย เวลาเราจะได้ไม่ต้องมาฝึกขายใหม่ เพราะว่าการขายอ่ะมันเหมือนเป็นศาสตร์อันนึงอ่ะ จริงๆมันควรจะมีแบบมหาลัยควรจะสอนเลยอ่ะ อันเนี้ย แต่ว่าเราไม่ได้เรียนแบบพวก marketing อะไรพวกนี้ไง เป็นศาสตร์หนึ่งเลยนะทุกคน มันไม่ใช่เป็นแค่แบบว่าคุณต้องพูดเก่งหรืออะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าอันเนี้ยมันเป็นศาสตร์ของการขาย มันเป็นศาสตร์ของการเข้าใจมนุษย์อ่ะ แล้วมันต้องเข้าใจว่ามนุษย์ต้องการอะไร หรือว่าเข้าใจตัวเองว่าเรามีคุณค่าอะไรที่จะไปให้คนอื่นได้ แบบเนี้ยเราถึงจะไม่รู้สึกตะขิดตะขวงใจเวลาที่เราออกมาขาย หรือว่าเราเวลาที่เราออกมาแบบทำคอนเทนต์ หรือว่าทำคลิปขายหรืออะไรพวกนี้ ซึ่งในการทำออนไลน์มันก็มีทั้งการทำคอนเทนต์ด้วย แล้วก็การขายด้วย แบบมันก็ต้องทำหลายๆอย่างควบคู่กันไปนะคะ แต่การขายอ่ะก็การปิดการขายอ่ะก็สำคัญเช่นกันเนาะ ถ้าใครที่ยังมีปัญหานะคะ กับเรื่องการขายนุ่นก็แนะนำเป็นเล่มนี้กรุบกรุบนะ แล้วเขาก็บอกว่าต้องเอาไปใช้ด้วยนะคะ เพราะว่าถ้าไม่ใช้ก็ไม่ได้มีประโยชน์อะไรเลย เหมือนเป็นกระดาษเปล่านะคะ บางทีเราอ่านแค่หน้าเดียวอย่างเงี้ยเราก็อ๋อโอเค เดี๋ยววันนี้จะไปทำแบบนี้ดีกว่า ทำอันนี้เพิ่มดีกว่าอะไรเงี้ยเนาะ ในฐานะที่เราแบบเออเราก็ขายของหรือว่าเราก็ทำคอนเทนต์ เนี่ยมันก็จะได้ไอเดียดีๆนะคะ จากเล่มนี้แล้วมันแบบถูกมากทุกคน คือบางทีเราไปลงคอร์สแพงๆใช่ปะเขาก็สอนแบบนี้เลย แต่เราไม่ไม่ทำไง แต่ว่าถ้าเราซื้อเล่มเนี้ยเราแบบเออมันถูกนี่ เราไม่ทำหรอก <laughs> อะไรอย่างงี้ไง แบบมันแค่นี้เองเหรอ ง่ายขนาดนั้นเลยเหรอ เออจริงๆมันง่ายขนาดนั้นแหละ แต่แบบเราไปต้องไปลงคอร์สเป็นหมื่นก่อน แล้วเขาก็พูดแบบเดียวกัน แล้วเราก็บอก อ๋อโหมันสุดยอดเลยอะไรเงี้ย แต่ว่าพอเราลงคอร์สหนึ่งหมื่นอะไรเงี้ย เราต้องทำไง เพราะเรารู้สึกว่า โอ้โห จ่ายไปตั้งเยอะเนี่ย ถ้าเราไม่ได้อะไรกลับมาเลยอ่ะ มันก็ไม่ใช่ไหม แต่ว่าพอเราลงทุนสองร้อยห้าสิบเนี่ย แล้วเราแบบ อ๋อ มันดีมากเลยนะ แต่ไม่ทำ มันก็มีค่าเท่ากับศูนย์นะ เออ ทั้งทั้งที่จริงๆเนื้อหา อันนี้อาจจะแบบเกินเกินหลักสองร้อยห้าสิบไปแล้ว แล้วมันดีมากที่เขาแบบออกมาสรุปให้แบบนี้เลย เหลือแค่เราเอาไปปรับใช้นะคะ แล้วก็ลองทำดูเท่านั้นเอง นะ โอ้โห นี่เชียร์แบบสุดใจนะ เหมือนเป็นหนังสือตัวเองนะคะ ทุกคน เพราะว่าไปลงมาหลายคอร์ส แล้วเขาก็สอนประมาณนี้ แล้วมันก็มีอะไรอะไรที่ใหม่ๆที่ในของผู้กองเบนเขาสอนด้วยเนาะ ดังนั้นเนี่ย ใครที่สนใจนะคะ ก็ไปสอยได้ตามร้านหนังสือหรือว่าตามอินเทอร์เน็ตก็ได้นะ โอเค เล่มนี้เลยนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ ส่วนใครที่สนใจไม้เซลฟี่นะคะ ก็สามารถทักนุ่นมาได้นะคะ ที่ไลน์ตามนี้เลย เพราะว่านุ่นอะใช้ไม้เซลฟี่ทำคอนเทนต์อะมันก็สามารถสร้างเงินแบบ ค่าขนมแต่ละเดือนได้แล้วนะคะ แล้วมันก็รู้สึกว่าเออมันแบบมันไม่ได้ยากขนาดนั้น ถ้าใครที่อยากดูแนวหนังสือเรื่องการเงินอะไรพวกนี้นะคะ ทุกคนก็สามารถเข้าไปคลิกใน playlist ที่ชื่อว่าห้องสมุดสุดมหัศจรรย์ของนุ่นได้เนาะ นุ่นลงคลิปไว้เยอะมากแล้วนะคะ แล้วก็บางคลิปก็มีสิ่งที่น่าสนใจมากๆ ทุกคนก็สามารถแบบเข้าไปเลือกดูได้อันที่แบบตัวเองสนใจเนาะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ แล้วก็ใครที่ไม่อยากพลาดคลิปดีๆแบบนี้นะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้นุ่นด้วยนะคะ ที่ Channel Araya Psk นี้เลยเนาะ